เป็นเดอโคแวงนะเป็นปลอกหุ้มเส้นเอ็นตรงเนี้ยที่มีการอักเสบเนาะนั้นเวลาตรวจร่างกายเนี่ยหนึ่งมันบวมตรงนี้เยอะอันที่สองคือเวลากดแบบนี้คนไข้จะเจ็บเยอะนะนั้นแนวทางในการรักษาเลยนะเดี๋ยวจะฉีดยาแล้วก็จะตัดพังผืดทีเดียวเลยนะครับนะเพราะเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดมาเป็นซ้ำอีกนะ เนี่ยอันนี้อันนี้คือกระดูกอันนี้คือเส้นเอ็นอันนี้ปกติดีไม่มีปัญหาพอมาถึงตรงนี้มันบวมขึ้นมาเห็นไหม ตรงนี้ที่มันบวมขึ้นมานิดนึงนะตรงนี้ที่มันเจ็บนะนะไอ้ตรงนี้ดีไม่มีปัญหาแต่ตรงนี้ที่มันเจ็บมันบวมน้ำตรงนี้ดำๆได้เป็นน้ำ นะ แล้วก็มาดูอีกท่าหนึ่งนะนิดนึงนะ อันนี้อันนี้คือเส้นเอ็น นะที่มันอักเสบคือดำๆตรงนี้ที่มันมีปลอกของเอ็นตรงนี้ที่เจ็บที่กดนะ งั้นเดี๋ยวเราจะฉีดยาแล้วตัดพังผืดตรงนี้ออกตรงนี้เลยนะที่เป็นพังผืดทั้งหมดเนี่ย ไม่ต้องเกร็งนะจ๊ะ อ่ะ งอนิ้วนะ มีเข็มมานะเนี่ยที่ตัดพังผืดตรงนี้เลยนะ ตรงนี้เอาเข็มตัดตรงนี้เลยเห็นไหม เจ็บอยู่ไหมจ๊ะ ไม่เจ็บแล้วเนาะ ตรงนี้นะ
อืม ก็ดี
แต่ไม่ได้เจ็บ มันรู้สึกเฉยๆใช่ไหมแต่ว่ามันไม่เจ็บแป๊บ
ใช่ ไม่ได้
อืม